29 Shopping ขอชวนทุกคนมาซ่อมแซมสิ่งเก่าและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้ในเครื่องเดียว ด้วยจักรเย็บผ้าไฟฟ้ามินิ VS Home ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก ใช้ซ่อมแซมผ้าได้แบบสบายๆ เย็บได้หลากหลายเนื้อผ้า ทั้งผ้าทั่วไป หรือผ้าหนาๆแบบผ้ายีนส์ก็ไม่ใช่ปัญหาในการเย็บสำหรับคุณ ดีไซน์การเย็บได้หลากหลายรูปแบบ เพราะมีลายตะเข็บให้เลือกมากถึง 12 ลาย ควบคุมความเร็วการเย็บได้ 2 ระดับ นอกจากนี้ภายในเซ็ตเรายังมีตีนผีมาตรฐานมาให้คุณได้เลือกใช้งานกันอีก 3 แบบ ทั้งตีนผีเย็บรังดุม ตีนผีเย็บกระดุม และตีนผีเย็บซิป พกพาไปในที่ต่างๆ เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศการเย็บผ้าได้ตามใจคุณ พร้อมการรับประกันมอเตอร์ 1 ปีเต็ม และต่อยอดจินตนาการให้คุณได้สนุกกับการสร้างสรรค์สิ่งของแฮนด์เมดเก๋ๆที่มีแค่ชิ้นเดียวในโลก ให้กลายเป็นกระเป๋าสุดแนว ตุ๊กตาน่ารัก หรือ DIY เสื้อผ้าแบบไม่ซ้ำใคร มาซ่อมเสื้อผ้าตัวโปรดที่ถูกทิ้งไว้ ให้กลับมาใส่ได้อีกครั้ง พร้อมสร้างสรรค์ผลงาน DIY แสนน่ารักจากฝีมือของคุณเอง ด้วยจักรเย็บผ้าไฟฟ้ามินิ VS Home 1 เครื่อง พร้อมเซ็ตของแถมชุดอุปกรณ์เย็บผ้า 1 ชุด และตีนผีมาตรฐาน 3 แบบ ทั้งตีนผีเย็บรังดุม 1 ชิ้น ตีนผีเย็บกระดุม 1 ชิ้น และตีนผีเย็บซิปอีก 1 ชิ้น จากปกติ 3,617 บาท เราให้คุณได้เป็นเจ้าของเพียง 1,790 บาทเท่านั้น ได้ของเยอะขนาดนี้ไม่ซื้อไม่ได้แล้ว โทรเลย 02 100 7066 29 ช้อปปิ้งช็อปสนุกถูกใจได้ชัวร์